บทที่ สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุมเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุมเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะทาปีนามะพลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาสาเรยะภาสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปรณัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปรา จิตสันขันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาทีวะเนตานิขเหตวาอิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิคีลังเชตวาคิปนีคังอินทคีลังโหหะจะมาเชเตจรันติสุทธา สุทธาวิมลาจักขุมตาตันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิ มหาพุทธังสรคนังคตาเสนะเตคามิสันติอปายภูมิงปหาย ะมนุสสานังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุมเยนะสันนิ เยภุมเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเอปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิสิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรถะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมภารังปะหิตตาสมาหิตาโหตุสีหาวะละเลนาโลมหังสาภิสัมมุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมะ นาวิลาภิญโญปัญจสเตวนัทวาวเนกปิลวัฏเวตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตมมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสารนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสามะ ทัสสนังอัมเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงอัมเปเกนันทมัทธคุงทิสาสภาพุทธาหงตันจะสัพพังอภิญญายะววะขิตวานัจจกุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยโวหังกิตยิเสมิคิระหิอนุบุปโสสัตตสหัสสาวยขากุมมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหมตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชาตาคิระติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสสสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัจจตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง คุมพิโรราชาหิโกเววุลัสสะนิเวสนังยะขาวินโยนังจตะสหัสสังยะขานังปริยุรุปาสติกุมพิโรราชาหิโกโสภคสมิติงวานังปุริมันจทิสังราชาตถารัตโถภาสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสโสปุตตปิตสะพะหโวอิทินามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังทักกินันจทิสังราชาวิรุณโลตปสาสติคุณธรรมพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะโหอิทินามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจจิมันจทิสังราชาวิรูปโขภาสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะโหอิทินามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุนตรัจจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังปฏิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหโวอิทินามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริมาทิสังตถารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจุตโรทิสาทัทละมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังวายาวิโนทาสาอา ภูวันนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนปมัสเสโถจะคินุหันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตาเสโนจะคันธัมโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมพุรูสุริยวจัสสาเอเตจันเยจราชาโนคันธัมภาจหาราจุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัญจกากลักรับพัสตาอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาตถรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยราคะราเช สหสาหารันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตมนะมัจฉปัตตาจิตตาสุปนาอิทิเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธังจิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาวโต ภาวโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุนดานังสัพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาภริงเสนังราหุพันธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยทัทธาขมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสทากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตสุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทังสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรักขิตาสุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโถทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตสุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะ อัญจุตาจะอาเนชกาสุเรยะ รุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหาริโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสีเตทัชากายาสเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขะอาคูเทวาวจิคณาทธามันทาหารกชามิสกาจะยัสสิโนทัทยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัลกาจะยัสสิโน พิตการามเสถาโสตินามาจะอาสวานิมมานะ ระติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สิทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยจทิสาสหะปวุทธชาติมคีลังโหขตินะมะนาสวังทักเคโมขตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะ บุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมภติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปันเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัตตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเอเตจะสัพเพอภิกันเตสิทเทเทเวสพรัมมะเก มะระเสนาอภิกามิปันสกันนหัสสะมันทิยัง เอถะไคนะหัตถพันธถะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเทเรถะ มาโว มุจจิตตะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาทะละมะมหัจจะสรังกันตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคทัทยันโตสวิชุโคทัทโสปัจจุทาวติ สกุโทอัสยังวเสตันเจสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตมันเตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอตัมปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสารนัง วีตระเคหิปกามุงเนสังลุมัมปิอิจยุงสเพวิชิตสังคามา พยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสะสัมพันตรายนิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตถังตระสตะมังคลานุภาเวนะสัมพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุ ราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปันธิยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสพลายานานุภาเวนะ สัมพัญญุตรายานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนันจยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัทถวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัมปาตุยหังสมิชันตุ ทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะชีเวนะสมัคคิโกโหตุสัพพทา อากาสปันพะตะ วนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธสุถีภวตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธสุถีภวตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธสุถีภวตุเต นักขตายะขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตตวติสังอุปัตเท นักขตายะขภูตานังปปะกหานิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหัตตวเตสังอุปัตเวนักขตายะขภูตานังปปะกหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตตวเตสังอุปัตเว บทที่สิบหก ภันเทกรัตนคาถา อติตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมมหินันตังอัมปันมันจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็น อันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุมปันตังวิทามานุปรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิด อันเชวะกินจะมัตตัมปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะเหโนสังฆรัตเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีไสยใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะ ตัน ทิตัง ตังเวพันเตกรัตโตติส โตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้ สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหวัญจเวคขณปาฐะ ชราธัมมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมมหิ พยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะ กัมมะ หิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภาวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัญจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ